simohayha sniper มือพระกาฬผู้ได้รับฉายา มัจจุราชสีขาว simohayha เกิดเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 1905 ในเขตเทศบาลรอเจวีของฟินแลนด์ ซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนรัสเซียเพื่อนๆของเขาต่างบรรยายว่าเขาเป็นคนเป็นมิตร มีบุคลิกอ่อนโยนเก็บตัว และชอบทำงานรับจ้างในฟาร์มทุกวัน รอเจวีอยู่ท่ามกลางป่าดงดิบของฟินแลนด์ ดังนั้นแม้ว่าซิโมจะเติบโตมาในพื้นที่เงียบสงบที่ห่างไกลจากชีวิตในเมือง แต่ชีวิตของเขาเองก็ไม่ง่ายเลย ฤดูหนาวที่โหดร้ายทำให้ผู้คนในฟินแลนด์ตะวันออกเฉียงใต้ ต้องปรับตัวให้เข้ากับป่าดงดิบที่อยู่รอบตัว ในช่วงแรกซิโมมีความสามารถพิเศษในการล่าสัตว์โดยธรรมชาติ โดยใช้เวลาส่วนใหญ่ในวัยเยาว์อยู่กลางแจ้งในป่า โดยยิงสัตว์เล็กด้วยปืนไรเฟิลแบบลูกเลื่อนรุ่นเก่า เมื่ออายุ 20 ปี เขาต้องเข้ารับราชการทหารภาคบังคับ และได้รับการเลื่อนยศเป็นสิบเอก เขาเข้าร่วมการแข่งขันสกีและยิงปืนหลายรายการ เขาเป็นนักกีฬาสองประเภทตัวจริง และมีชื่อเสียงเป็นพิเศษในเรื่องทักษะการใช้ปืนไรเฟิลเช่นเดียวกับผู้ชายฟินแลนด์ส่วนใหญ่ เขาเข้าร่วมกองกำลังอาสาสมัครแห่งชาติ หลังจากเข้ารับราชการภาคบังคับ นี่คือ Suojeluskunta ซึ่งเป็นบริการสำหรับชายหนุ่มที่ย้อนกลับไปถึงการประกาศอิสรภาพของฟินแลนด์ในปี 1917 และสงครามกลางเมืองในปีถัดมา บริการนี้ฝึกฝนผู้ชายอย่าง simohayha ให้เตรียมพร้อมสำหรับเวลาที่ฟินแลนด์ต้องการพวกเขามากที่สุด ในวันที่ 30 พฤศจิกายน 1939 เมื่อสหภาพโซเวียตประกาศสงครามกับฟินแลนด์ชายคนหนึ่งอย่าง simohayha ซึ่งเติบโตมาอย่างเรียบง่าย ไม่สนใจการเมืองโลกหรือความทะเยอทะยานของเผด็จการในสมัยนั้นอย่างโจเซฟ สตาลิน แต่เช่นเดียวกับชาวฟินแลนด์หลายๆคน เขาเป็นคนอิสระอย่างแรงกล้าและให้ความสำคัญกับเสรีภาพของตนเองและประเทศชาติเหนือสิ่งอื่นใด เสรีภาพเหล่านั้นจะสูญหายไปหากชาวฟินแลนด์ไม่ลุกขึ้นปกป้องเสรีภาพเหล่านั้น ไม่ว่าศัตรูจะมีขนาดใหญ่เพียงใดก็ตาม ดังนั้นเมื่อเสียงเรียกร้องให้ลุกขึ้นสู้รบดังขึ้น simohayha ก็ตอบรับเช่นเดียวกับเพื่อนร่วมชาติของเขาหลายคน เขาเข้าร่วมกับกรมทหารราบที่ 13 ในภูมิภาคโคลาทางตอนเหนือของทะเลสาบลาโดกา กองทัพโซเวียตที่ 9 และ 14 ตั้งเป้าที่จะบุกทะลวงแม่น้ำโคลาอันโยกิอย่างรวดเร็ว แต่พวกเขาไม่ได้เตรียมตัวมาเลยสำหรับการสู้รบในภูมิภาคดังกล่าว ในช่วงเวลาที่ดีที่สุด โซเวียตพยายามรุกคืบในฤดูหนาวที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ โดยมีหิมะหนาถึง 2 เมตร และอุณหภูมิต่ำถึง 30 องศา simohayha ได้รับปืนมอสเอ็นนาเกนแคม 28 จากประเทศฟินแลนด์ ซึ่งผลิตมาตั้งแต่ปี 1928 ปืนรุ่นนี้สั้นกว่าและหนักกว่าปืนที่รัสเซียผลิตเล็กน้อย แต่ด้วยความน่าเชื่อถือและความแม่นยำตามแบบฉบับของมอเซนนาเกนทำให้ปืนรุ่นนี้เป็นปืนซุ่มยิงที่ยอดเยี่ยม ปืนรุ่นนี้ได้รับฉายาว่าเพสติโควาหรือหูแหลม เนื่องจากมีหูขนาดใหญ่ที่ศูนย์หน้าปืน ซึ่งเหมาะสำหรับมือแม่นปืนอย่าง simohayha ชาวฟินแลนด์ไม่สามารถหวังที่จะเอาชนะกองทัพโซเวียตในการต่อสู้แบบตรงๆได้ กองทัพโซเวียตมีทุกสิ่งทุกอย่างมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นรถถังทหารและปืนใหญ่ ในทางกลับกันศิลปะแห่งการรบของฟินแลนด์กลับใช้ยุทธวิธีโจมตีแล้วหนีเป็นหลัก โดยมีทหารที่เล่นสกีที่รู้จักภูมิประเทศโอบล้อม แทรกซึม และซุ่มโจมตีผู้รุกรานจากโซเวียตที่เชื่องช้า ซึ่งหลายคนไม่มีสกีหรือไม่รู้จักวิธีเล่นสกีทำให้การเคลื่อนที่เสียหาย แม้ว่าชาวฟินแลนด์จะคุ้นเคยกับสภาพอากาศในฤดูหนาวเป็นอย่างดี แต่กองกำลังโซเวียตกลับไม่คุ้นเคยเลย หลายคนมาจากเขตทหารของเลนินกราด และไม่ได้รับเสบียงเพียงพอสำหรับการต่อสู้ที่ยืดเยื้อมาอย่างยาวนาน ฤดูหนาวในฟินแลนด์นั้นโหดร้ายมาก และถึงแม้ดวงอาทิตย์จะส่องแสงในช่วงวันสั้นๆ แต่ก็ยังคงหนาวเหน็บมาก simohayha สวมชุดหิมะหนาๆเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นจากหิมะและลมหนาวได้มากที่สุด และเขายังสวมถุงมือขนสัตว์และหน้ากากสำหรับซุ่มยิงอีกด้วย สีขาวของเสื้อผ้าของเขาเข้ากันได้อย่างลงตัวกับสภาพแวดล้อมในฤดูหนาว และป่าไม้ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะของคอเขาชอบทำงานคนเดียว เพราะเคยชินกับการตามล่าในป่าลึกเพียงลำพัง และเขารู้ว่าต้องพึ่งสัญชาตญาณ ความอดทนเป็นสิ่งสำคัญและต้องทิ้งร่องรอยการเดินทางให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ นักล่าต้องฉลาดและแม่นยำในการกระทำของเขา simohayha พกอาหารสำหรับใช้1วันและกระสุนประมาณ 50 หรือ 60 นัดติดตัวไปด้วย เขาอาศัยความรู้เรื่องป่าเพื่อหาจุดที่ดีที่จะวางรังของมือปืนได้ เมื่อเขาหาตำแหน่งได้แล้ว เขาก็จะสร้างป้อมหิมะเล็กๆ รอบๆตัวเพื่อให้กลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม เขาวางปืนไรเฟิลไว้บนกองหิมะ ซึ่งทั้งช่วยให้เล็งได้มั่นคง และป้องกันไม่ให้หิมะกระเด็นขึ้นมาจากแรงดีดกลับ และรอให้ศัตรูเดินเข้ามาในสนามรบ เมื่อทหารโซเวียตดิ้นรนและหนาวเหน็บในหิมะขวางทางเขา simohayha ก็เอาหิมะใส่ปากเขาเพื่อซ่อนลมหายใจ แล้วเขาก็ลั่นไกเชื่อกันว่า simohayha ไม่เคยพลาดเป้าบ่อยนัก ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เขาอยู่แนวหน้าจำนวนการสังหารของเขาเพิ่มขึ้นในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน หลายร้อยคนถูกยิงด้วยปืนไรเฟิลของเขา จริงๆ แล้วมากมายจนผู้บังคับบัญชาของเขาไม่เชื่อเรื่องราวเหล่านี้ในตอนแรก ตามบันทึกก่อนคริสต์มาสเพียงไม่นาน เขาสังหารทหารไป 25 นายภายในวันเดียว ในขณะที่พลแม่นปืนชาวฟินแลนด์และโซเวียตหลายคนใช้ปืนไรเฟิลซุ่มยิงรุ่นใหม่ที่มีเลนแบบยืดหดได้ แต่ simohayha กลับใช้ศูนย์เล็งแบบเหล็กแบบเก่า เขาไม่เพียงรู้สึกว่าสิ่งนี้ทำให้เขามองเห็นเป้าหมายได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ที่สำคัญกว่านั้น มันทำให้เขาก้มหัวลงได้ต่ำลง และทำให้รูปร่างโดยรวมของเขาต่ำลงด้วย ทำให้มองเห็นเป้าหมายได้ยากขึ้น เลนส์สามารถสะท้อนแสงและเปิดเผยตำแหน่งของเขาได้ เช่นเดียวกับกรณีของพลแม่นปืนชาวโซเวียตหลายคนที่ถูกส่งไปซุ่มยิงตอบโต้เขา แต่กลับประสบชะตากรรมเดียวกันด้วยความช่วยเหลือของปืนไรเฟิลล้าสมัยของเขาซุ่มยิงตอบโต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากจำนวนการสังหารของ simohayha ทำให้เขามีชื่อเสียง หากพวกเขาสงสัยว่าเขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง พวกเขาจะสั่งโจมตีด้วยปืนใหญ่ในทิศทางของเขา โดยหวังว่าจะกำจัดเขาในที่สุด มีเรื่องเล่าว่าผู้บัญชาการโซเวียตขอให้ส่งมือปืนโซเวียตที่มีชื่อเสียงไปกำจัด simohayha หลังจากที่มือปืนคนนั้นสังหารทหารและนายทหารฟินแลนด์ไปหลายคน เขาก็รอให้ simohayha ตอบโต้และแสดงตัวในที่สุด เขารอแล้วรอเล่า และเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน เขาก็ตัดสินใจเลิกและกำลังจะตื่นตอนนั้นเองที่ simohayha ยิงเข้าที่ศีรษะของเขาอย่างจัง อีกเรื่องหนึ่งก็คือทหารโซเวียตเริ่มพกโล่เหล็กขนาดใหญ่เข้าไปในสนามรบเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ถูกมือปืนยิง มือปืนฟินแลนด์อย่าง simohayha มีความแม่นยำเพียงพอที่จะยิงเข้าที่หัวเข่าของพวกเขา เรื่องราวดังกล่าวเริ่มแพร่หลายมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อ simohayha มีชื่อเสียงทั้งในหมู่เพื่อนและศัตรู โฆษณาชวนเชื่อของฟินแลนด์พรรณนาถึงเขาในฐานะสัญลักษณ์ที่แสดงถึงการต่อสู้ของชาวฟินแลนด์ผู้ไม่ยอมเชื่อฟัง ในขณะที่โฆษณาชวนเชื่อของโซเวียตเรียกเขาว่า Belaya Smert ตำนานเรื่องความตายสีขาว กล่าวถึงร่างที่คล้ายผีซึ่งอยู่ทุกหนทุกแห่งและไม่มีที่ไหนเลย คืบคลานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในป่า ซึ่งสร้างความหวาดกลัวให้กับทหารโซเวียตและปลุกขวัญกำลังใจของชาวฟินแลนด์ เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 1940 80 วันหลังจากการรุกราน simohayha ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นวีรบุรุษของฟินแลนด์ โดยรัฐบาลฟินแลนด์ และด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน นอกจากนี้เขายังได้รับการเลื่อนตำแหน่งและมอบปืนไรเฟิลซอโก M28 ที่ผลิตขึ้นเป็นพิเศษเป็นของขวัญ แม้ว่าจะมีตำนานเล่าขานว่า simohayha ก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันและไม่ใช่ผี เขาเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดาเหมือนกับชาวฟินแลนด์คนอื่นๆ ที่คอยปกป้องแนวป้องกัน ในช่วงต้นเดือนมีนาคม 1940 เมื่อฤดูหนาวเริ่มลดลง ก็เห็นได้ชัดว่าแม้ว่าฟินแลนด์จะทำให้โลกตะลึงด้วยการต้านทานกองทัพแดงอันยิ่งใหญ่ได้ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานได้ตลอดไป โซเวียตกำลังเรียนรู้ พวกเขากำลังรวบรวมกำลังอาวุธและผู้นำและยุทธวิธีที่มีความสามารถมากขึ้น และเมื่อฤดูหนาวสิ้นสุดลง ฟินแลนด์ก็ได้เปรียบในด้านสภาพอากาศเช่นกัน ไม่ว่าพวกเขาจะต่อต้านอย่างกล้าหาญเพียงใด จำนวนทหารก็จะบดขยี้พวกเขาในที่สุด เมื่อวันที่ 6 มีนาคม simohayha ถูกโจมตีระหว่างการรุกคืบของโซเวียตต่อเมืองคอลาอีกครั้ง เมื่อต่อสู้กับกองทหารประจำการ simohayha ก็ได้สังหารทหารไปแล้วอย่างน้อย 12 นายในวันนั้น กระสุนระเบิดเข้าที่ขากรรไกรของเขาและฉีกใบหน้าส่วนล่างของเขาออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย สหายของเขาช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้ และเขาถูกดึงออกมาจากการสู้รบ และถูกส่งตัวไปโรงพยาบาล เขาอยู่ในอาการโคม่าอยู่หลายวัน และเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาในวันที่ 13 มีนาคม ก็ได้ลงนามในข้อตกลงสันติภาพ สงครามสิ้นสุดลงสำหรับทั้งเขาและประเทศของเขา โซเวียตต้องจ่ายราคาที่สูงมากสำหรับพื้นที่ราว 25,000 ตารางไมล์ โดยประมาณการว่าทหารโซเวียตเสียชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ 130,000 นาย แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจสูงถึง 250,000 นายฟินแลนด์ได้ทำลายล้างสหภาพโซเวียตในระดับที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเป็นไปได้ และฟินแลนด์ก็รักษาเอกราชไว้ได้ simohayha ต้องทนรับบาดแผลบนใบหน้าไปตลอดชีวิต แต่โดยรวมแล้วเขาฟื้นตัวได้อย่างสมบูรณ์แล้ว อย่างไรก็ตาม เขาไม่สามารถกลับบ้านของตัวเองได้ ซึ่งขณะนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามของชายแดนโซเวียต แต่เขาได้บ้านใหม่และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมาอย่างยาวนานจนกระทั่งเสียชีวิตในปี 2002 ในบทสัมภาษณ์ครั้งหลัง simohayha เน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าระหว่างที่เขาทำหน้าที่ในสงครามฤดูหนาว เขาเพียงแค่ทำตามที่ได้รับคำสั่งเท่านั้น แต่เขาเป็นคนที่เก่งที่สุด ในเวลาไม่ถึง 100 วัน สถิติอย่างเป็นทางการของเขาคือ 505 สังหาร ทำให้เขากลายเป็นนักแม่นปืนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ นั่นเป็นเพียงการนับอย่างเป็นทางการเท่านั้น ซึ่งไม่เป็นทางการระบุว่าสูงกว่านี้ แน่นอนว่าตัวเลขเหล่านี้ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เสมอ นี่คือธรรมชาติของสงคราม แต่ตำนานแห่งความตายสีขาวยังคงดำรงอยู่จนถึงปัจจุบัน ไม่ใช่แค่ในฟินแลนด์เท่านั้น เมื่อถูกถามว่าอะไรทำให้เขาเป็นมือปืนที่ยอดเยี่ยม simohayha ตอบว่าฝึกซ้อม ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ทด้วยนะครับ และขอขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาครับ